คุณผู้ชมคะเรื่องราวที่จะนำเสนอต่อไปนี้บางคนบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะคะเนื่องจากมีชาวบ้านสองคนค่ะฝันถึงเหตุการณ์เดียวกันเหตุการณ์ที่ว่าก็คือวิญญาณหญิงสาวมาเข้าฝันขอความช่วยเหลือทั้งทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เรื่องของความฝันรวมถึงเรื่องของวิญญาณสองเรื่องนี้จะมีความเกี่ยวข้องและก็น่าติดตามขนาดไหนติดตามได้จากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปยังวัดสามัคคีธรรมซึ่งตั้งอยู่ภายในซอยลาดพร้าว แปดสิบ พบชาวบ้านราวสิบคนกำลังมุงดูหลุมลึกขนาดหนึ่งเมตรที่อยู่ตรงหน้าและวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นว่ามีวิญญาณของหญิงสาวที่ชื่อพลอย เพชรมณีชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถูกข่มขืนและฆาตกรรมอย่างอำมหิตและถูกนำร่างมาฝังไว้ภายในวัดแห่งนี้นานสี่เดือนแล้ว เหตุการณ์เดียวกันนี้มีคนฝันซ้ำกันถึงสองคนพนักงานกวาดถนนหนึ่งในผู้ฝันถึงเล่าว่าเมื่อเดินทางมาตรวจสอบหลุมฝังศพอย่างสถานที่จริงก็พบว่าคล้ายกับความฝันมาก
ฝันว่าเขาบอกว่าให้แบบมาช่วยเขาเขาอยู่ที่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ที่วัดสามัคคีธรรมข้างบ้านร้างก็เป็นกุฏิของเจ้าวาดเนี่ยของของพระองค์เนี้ยแต่พระองค์นี้ไม่ใช่เจ้าวาด
อืม
ก็ฝันเขาบอกให้มาช่วยแล้วเพื่อนอีกคนก็ฝันเมื่อคืนนี้บอกว่าให้มาช่วยเขาอยู่ตรงนี้
นายนพดลเมยมงคลเป็นอีกผู้หนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวพันกับเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อนี้เล่าว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาขณะกำลังนอนหลับอยู่นั้นคนในครอบครัวต้องตกใจเพราะตนมีอาการคล้ายกับถูกวิญญาณเข้าสิงร้องไห้เป็นเสียงผู้หญิงพูดขอความช่วยเหลือและวิญญาณดังกล่าวยังพาร่างของตนไปยังสน.วังทองหลางเพื่อแจ้งความว่าถูกข่มขืนและฆาตกรรมแต่ตำรวจไม่รับแจ้งความจึงแห่พากันไปขุดศพบริเวณเดียวกันกับความฝันในเวลากลางคืน
เขามาเข้าผมเงี้ยพี่เข้ามาเข้าผมแล้วก็แบบว่ามาชี้ว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยครับ
ครับ
ครับ
เขาบอกกับเราว่าไงบ้างอะครับ
ก็คือว่าตอนก่อนนี้ก็คือว่าอยู่ที่บ้านผมก็คือว่ากำลังจะนอนจะนอนแล้วเหมือนกับว่าเขามาเข้า
อืม อืม
มาเข้าก็แบบว่ามาทำท่าแบบว่าเหมือนโดนมัดมืออย่างเงี้ยครับ
ครับ
โดนมัดมือแล้วก็แบบว่าโดนจับอ้าขาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วแม่ผมก็มาถามเป็นอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า เขาบอกว่าบอกว่าหนูช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยเขาก็ร้องหนูโดนข่มขืนอะไรอย่างเงี้ย
รุ่งขึ้นทีมข่าวได้เดินทางกลับไปยังวัดสามัคคีธรรมอีกครั้งเพื่อพบกับพระสุวรรณจารุวโนซึ่งเป็นเจ้าของกุฏิ จุดเดียวกันกับที่มีการขุดหาร่างของหญิงสาว ซึ่งพระสุวรรณได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าจำพรรษาที่วัดแห่งนี้มานานกว่าสิบปีแล้วไม่เคยพบความผิดปกติใดเกิดขึ้นและไม่ได้ร่ำเรียนวิชาคุณไสยสะกดวิญญาณใดอย่างที่ชาวบ้านล่ำลือ
ฉันไม่เชื่อหลักฐานไม่มีผีเข้าฝังสู้ร้อยปีก็ผุหมดแล้วมันจะอะไรไหมนี่ไม่เอ่อไอ้อย่างเงี้ยมันพิสูจน์ไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องมีหลักฐานน่ะ ก็ทำกฎหมายจะมีหลักฐานไหมหลักฐานมีจะเอาอะไรกัน
เหตุการณ์วิญญาณผีตายโหง ถูกข่มขืนและฆาตกรรมอย่างอำมหิต มาเข้าฝันชาวบ้านถึงสองคน ซ้ำยังเข้าสิงร่างผู้ชาย ให้พาไปแจ้งความกับตำรวจ ขอความช่วยเหลือชี้พิกัดให้นำร่างขึ้นมาส่งครอบครัวบำเพ็ญกุศลนั้น ยังคงเป็นเรื่องที่คาใจของกลุ่มชาวบ้านในชุมชนลาดพร้าว แปดสิบ เนื่องจากเจ้าอาวาสวัดสามัคคีธรรม ไม่อนุญาตให้ตรวจสอบโดยพลการ และปราศจากพิธีกรรมที่ถูกต้อง เศรษฐาโสริน ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน